ในวันนี้ข้าก็มีตัวอย่างไข่มุกห้าธาตุมาให้ทุกคนได้ดูกัน ตอนนี้เราสามารถจะซื้อแพ็กเซียนไข่มุกห้าธาตุที่สุ่มรับไอเทมหนึ่งชนิดจากเซียนไข่มุกห้าธาตุหลังจากใช้จะได้รับเอฟเฟกต์ไข่มุก ไข่มุกที่ได้ซ้ำกันก็จะถูกย่อยเป็นหินเซียน สามารถนำหินเซียนเนี่ยไปแลกรับไข่มุกที่ยังไม่ได้รับการครอบครองได้นะ ในร้านค้า costume เรือนอัศจรรย์ ไปเก็บกันได้เลยตอนนี้สะสมไข่มุกจำจำนวนต่างๆ ทั้งหมด ห้า สีหรือเป็น ห้าธาตุนั่นเองนะ ใช้บัตรฟ้าหรือว่าบัตรทองก็แลกรับได้ ถ้าใช้บัตรทองก็แลกรับถุงนำโชค ไข่มุกห้าธาตุเพียง สามสิบ ใบ หรือใช้บัตรฟ้าทีเดียวเลยก็ได้ เหลือเวลาอีกเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นนะทุกคน ลักษณะของไข่มุกสีสันต่างๆ ก็จะหมุนวนรอบตัวแบบนี้นะ จะมาให้ดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง นอกจากจะเป็นสีส้มที่สวยงามแล้ว ทุกคนก็ยังมีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองอีกด้วย ลักษณะของไข่มุกที่ได้รับมานะมันจะแตกต่างกัน แล้วไข่มุกพวกนี้นะจะติดตามเราไปทุกๆที่ในเกมเลยไม่ว่าจะบนบกว่ายน้ำหรือเหาะเหินเดินอากาศ ไข่มุกพวกนี้นะก็จะตามล่องลอยรอบๆตัวเราเป็นเอฟเฟกต์ไปได้ด้วย สวยงามมากๆเลยนะ และในวันนี้ข้าก็ได้รับภารกิจสำคัญที่จะต้องไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหาในคดีต่างๆหลายคนที่ท่านเปาบุ้นจิ้นน้อยเนี่ยฝากฝังข้าให้มาทำงานเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีนักโทษหรือผู้ต้องสงสัยคนไหนบ้างที่ข้าจะต้องไปจับกุมและมาดูซิว่าจะมีคดีอะไรที่น่าสนใจ เป็นคดีท้องถิ่นหรือคดีในเมืองหลวง คดีแรกดูเหมือนผู้ต้องสงสัยจะชื่อว่าแม่นางหลี่เนี้ย แม่นางหลี่เนี้ยเนี่ยทำความผิดอะไรกันข้าต้องไปสอบปากคำซะหน่อย นี่เจ้าเป็นผู้ต้องหาที่ท่านเปาให้ข้ามาสอบปากคำไหนลองเล่าเรื่องของเจ้ามาสิ แม่นางหลี่เดีย เจ้าได้ทำความผิดอะไรไว้ สามีของข้าเพิ่งจากไป ยอดฝีมือมีธุระอะไรกรุณาพูดตามตรงเถอะ เจ้าเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าสามีตัวเอง มีโทษที่หนีความผิดนะแม่นางหลี่เนี้ย เจ้ายอมรับผิดหรือไม่ ข้ากับสามีเรารักกันดี ทำไมข้าต้องฆ่าเขาล่ะ แน่ใจหรือว่ารักกันดี เจ้าคงจะรักสามีมากจริงๆ แต่สามีเจ้าไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นใช่หรือเปล่า ครอบครัวต่างก็มีปัญหาที่ไม่สามารถพูดออกมาได้กันทั้งนั้น แน่นอนแต่เจ้าอ่ะคงไม่อยากทนมันอีกต่อไปแล้วสินะ ดูเหมือนว่าท่านมือปราบจะมั่นใจว่าข้าฆ่าสามีของตัวเอง แต่ท่านมีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวหาข้าว่าข้ามีความผิดนั้นจริงหรือ ถ้าท่านไม่มีหลักฐานว่าข้าฆ่าสามีตัวเองก็มาจับข้าไม่ได้หรอกนะ แม่นางหลีเนีย หลักฐานที่ข้าในฐานะมือปราบได้รวบรวมไว้มีทั้งหมดสามชิ้น เดี๋ยวข้าจะคัดเลือกดูว่าอันไหนที่จะเป็นหลักฐานที่จะใช้มัดตัวเจ้า อันแรกก็คือไม้ตะบอง พบคราบเลือดจำนวนมากที่ไม้นี้ ฐานชิ้นที่สองปิ่นปักผม ปิ่นปักผมของแม่นางหลีเนี้ยมีจุดคราบเลือดอยู่ ลักษณะใกล้เคียงกับบาดแผลบนศพ หลักฐานชิ้นที่สามเสื้อผ้าเก่า เสื้อผ้าเก่าของแม่นางหลีเนี้ยทิ้งเอาไว้ในบ้านสกุลเล้า ส่วนใหญ่แล้วจะขาดลุ่งลิ่ง แล้วก็เปื้อนเลือดด้วย ผ้านี่ก็น่าสนใจที่เปื้อนเลือดเพราะเป็นเสื้อผ้าน่าจะเป็นของนาง แต่ข้าว่าหลักฐานที่จะเหมาะสมที่สุดในการจะชี้ชัดว่านางเป็นฆาตกรได้เนี่ย ก็คงจะต้องเป็นปิ่นปักผม เพราะข้าคิดว่านี่น่าจะเป็นอาวุธที่นางใช้สังหาร เพราะปิ่นปักผมเนี่ยมีเลือดติดอยู่ และลักษณะก็ใกล้เคียงกับบาดแผลบนศพของสามีของนางก็คือคุณชายเหล่าคึงนางหลีเนี้ย นี่คือปิ่นปักผม ปิ่นปักผมนี้ใช่หรือเปล่า ที่เป็นอาวุธที่เจ้าใช้สังหารสามีของเจ้า นี่คือปิ่นปักผมที่แม่ข้าให้ เมื่อข้าเข้าพิธีปิ่นปักผม ข้ารักและทนุถนอมมัน แล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ห่างตัว ปิ่นปักผมที่แม่เจ้าให้มาและเจ้าก็รักทนุถนอมมันมาก เจ้าก็ไม่ควรเอามันไปฆ่าใครนะ จากผลชันสูตรศพพบว่าลักษณะของอาวุธที่ใช้ฆ่าเหล่าคึงเนี่ยตรงกับปิ่นปักผมนี้เลย และปิ่นนี้ยังเปื้อนคราบเลือดเล็กน้อย เพราะทำความสะอาดไม่หมดจดอีกด้วย ชี้ชัดว่าเจ้าเป็นคนสังหารเขาอ่ะ เจ้าจะบอกว่าเก็บปิ่นปักผมนี้ไม่ห่างตัว งั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าที่ใช้ปิ่นปักผมนี้แทงสามีเจ้า แล้วทำไมไม่คิดจะเก็บกวาดที่เกิดเหตุ แต่เลือกที่จะรีบฝังศพสามีแล้วก็หนีไปกันล่ะ เขาต้องการจะฆ่าข้าก่อน ข้าผิดหรือไงที่ปกป้องตัวเอง อยู่ข้างนอกเขาทำตัวเป็นคุณชายที่เป็นสุภาพบุรุษ แต่ทว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านเมื่อไร ไม่ได้สิ่งใดดังใจเขาก็ทุบตีข้า ที่ท่านบอกว่าข้าไม่ได้ลบรอยเลือดให้สะอาดที่เกิดเหตุ ท่านพูดไม่ถูกจริงๆแล้ว มันเป็นรอยเลือดที่เช็ดไม่ออกต่างหากเล่า รอยเลือดพวกนั้นเป็นรอยเลือดของข้าเอง เขามักจะตีข้าจนตัวบวมช้ำ แต่พอวันต่อมาก็ทำเป็นพูดจาดีๆกับข้า ซื้อของแพงๆให้ข้า เดิมทีข้าคิดว่าเขาโกรธจนหน้ามืดจึงลงมือ ข้าก็เลยยกโทษให้เขาเรื่อยมา แต่นับวันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนข้านึกว่าจะไม่รอดแล้ว ข้ากลับไปที่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พวกเขาก็กลับพูดว่าให้ทนๆไปเดี๋ยวก็ดีเอง แม้แต่ครอบครัวก็ไม่ช่วยอะไรข้าเลย มีรู้ว่าข้ากลับไปที่บ้าน ข้าก็ถูกตบตีอย่างหนัก ตั้งแต่นั้นมาข้าจึงไม่กล้าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าทำได้เพียงแสดงเป็นคู่รักหวานชื่น เมื่อออกจากบ้านแต่พอถึงบ้านก็กลายเป็นกระสอบทรายรองรับอารมณ์ของสามี วันนั้นเขาจะลงมือกับข้าอีก ข้ากลัวว่าจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว ข้าจึงลงมือสุดแรงเกิด เพื่อปกป้องตัวเองนี่อาจจะเป็นโชคชะตา เขาทำร้ายข้า ข้าก็เลยฆ่าเขา ตอนนี้ข้าก็ต้องมาชดใช้ในความผิดที่ตัวเองก่อ ท่านมือปราบผู้ต้องสงสัยหลีเนียยอมรับความผิดแล้ว หน่วยดวงดาราจะเป็นคนจัดการต่อเอง วันนี้ก็รบกวนเจ้ามากจริง ได้เลยท่านเปา ยังไงนักโทษก็ถูกจับแล้วนะแม่นางหลีเนียนทางฆ่าสามีของตัวเอง แต่ข้าก็เห็นใจนาง ผู้หญิงมากมายต้องถูกทำร้ายในบ้านตัวเอง และก็ต้องติดคุก แต่ก็อาจจะดีกว่าที่พวกนางต้องทนแบบนั้นอยู่ต่อไป แต่ถึงอย่างไร ความผิดก็เป็นความผิด มันก็ช่วยไม่ได้ ข้านั้นสงสารแม่นางหลีเนียนจริงๆ แต่ข้าไม่อาจจะช่วยนาง กว่าว่าคดีต่อไปนั้น ข้าจะได้สอบสวนใครที่เป็นคนร้ายในคดีฆาตกรรม ต่อไปเป็นคดีของตึงลิ้ม ท่านเปาก็ได้เรียกข้ามาสอบสวน ข้าจะเปลี่ยนชุดเป็นมือปราบซะหน่อย ท่านเปา ข้ามารับเอกสารหลักฐานคดีต่อไปแล้วล่ะ ตอนนี้มีหลักฐานแสดงว่าตึงลิ้มมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางยา ซาแชแช ยอดฝีมือได้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของคดีในหน้าต่าง รายละเอียดคดีได้เลยนะ รับหลักฐานไปสิ ได้เลยท่านเปารวบรวมหลักฐานแล้วข้าจะไปสอบสวนผู้ต้องสงสัยเอง อะไรกันครั้งนี้ผู้ต้องสงสัยก็เป็นแม่นางผู้หญิงอีกแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงที่เป็นคนร้ายหลายคน ผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็คือแม่นางตึงลิ้ม
มีเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงคนตั้งเยอะตั้งแยะแบบนี้ล่ะท่าน มือปราบ พาข้ามาที่ทำไมอ่ะ
ก็เจ้าอะตกเป็นผู้ต้องสงสัยวางยา สิมแชแช เพราะแค้นนางใช่หรือไม่
ทำไมข้าต้องโกรธแค้นนางด้วย ข้ากับนางน่ะไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้ว ข้าพูดดีๆกับนางตั้งหลายครั้ง
เจ้าอะต่างมีใจให้กับจิวเฮงใช่หรือเปล่า
ลูกพี่ลูกน้องข้าแสนดีเช่นนี้ เขาเป็นผู้ชายที่ดี สาวบ้านใดจะไม่ชอบเขาบ้างล่ะ
แต่ว่าแม่นางสิมแชแชเนี่ยดูสนิทสนมกับลูกพี่ลูกน้องของเจ้าใช่ไหม เจ้าก็เลยอิจฉานางแล้วก็ลงมือฆ่านางสินะ เพราะว่ารักชายคนเดียวกัน
อะไรกันยอดฝีมือไม่แม้แต่จะฟังข้าอธิบายก็รีบสอบสวนทำไมล่ะ ข้าไม่ได้ทำอะไรนางซะหน่อย
แต่ว่าข้ามีหลักฐานนะ เดี๋ยวข้าจะเลือกหลักฐานสามชิ้นดูว่าเจ้าเนี่ยจะพูดออกหรือเปล่า หลักฐานแรกก็คือตุ๊กตาคุณไสย ตุ๊กตาคุณไสยที่พบในห้องพักของแม่นางตึงลิ้ม มีชื่อเขียนด้วยว่าสิมแชแช เขียนเอาไว้และถูกปักด้วยด้ายเต็มไปหมด เห็นได้ชัดว่ามีความแค้นนี่นา อย่างที่สองคือบันทึกสมุนไพรหนังสือที่แม่นางตึงลิ้มอ่านอยู่ ทำเครื่องหมายไว้ตรงยาพิษหลายชนิด แล้วก็วงตรงสมุนไพรอูโถซ้ำๆ อย่างที่สามสมุนไพรอูโถเป็นสมุนไพรมีพิษ แต่ยังไม่ได้ต้มพบในอาหารที่สิมแชแชได้กินเข้าไป แล้วก็อยู่ในห้องของตึงลิ้มด้วย เมื่อนำสมุนไพรสองส่วนมาต่อกันก็เห็นว่าเป็นชนิดเดียวกัน เขาว่าหลักฐานของความแค้นที่เป็นตุ๊กตาคุณไสยนี่ก็ยังไม่มากพอที่จะบอกได้ว่านางเป็นคนฆ่า ส่วนบันทึกสมุนไพรนั้น พูดถึงสมุนไพรมีพิษก็จริง แต่ก็บอกไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือสมุนไพรอุโถที่ปรากฏทั้งในอาหารของผู้ตายแล้วก็พบในห้องของผู้ต้องสงสัยด้วยอ่ะ นี่ข้ามีสมุนไพรอุโถที่เป็นหลักฐานว่ามาจากต้นเดียวกัน
แต่ว่านี่มันไม่ใช่ดอกอุโถไม่ใช่หรือเอามาให้ข้าดูทำไมล่ะ มันก็แค่เศษสมุนไพรนี่นะ
ผิดแล้วนี่คือดอกอุโถที่พบในบ้านเจ้าและพบว่ามันอยู่ในอาหารของแม่นางแชแชบางส่วนด้วย เมื่อทำการตรวจสอบก็พบว่ามันมาจากต้นเดียวกันชัดๆเลยนะ เจ้ายังจะพูดอะไรอีกไหม ข้ารู้มาว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าทะเลาะตบตีกับแม่นางแชแช เจ้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หมอที่เจ้าไปหาได้นำยาที่มีแช่ดอกอูโถนี่เอาไว้อะและก็ย้ำกับเจ้าว่าให้ใช้อย่างระวัง ตำรารวบรวมสมุนไพรที่เจ้าเปิดดูก็ทำเครื่องหมายเอาไว้เป็นดอกอุโถด้วย แชแชเนี่ยชำนาญเรื่องการรักษาก็จริง แต่ไม่มีทางที่จะทานดอกอุโถแน่นอน นั่นเพราะเจ้าวางยานาง นางที่ไม่รู้เรื่องจึงตายเพราะว่าพิษของมัน หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ เจ้ายังจะไม่ยอมรับความผิดอีกหรือ
ผิดที่ความรู้ข้ายังดีไม่พอ เพราะมัวแต่เกี้ยวอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของข้า ถ้านางไม่มาเข้ามายุ่งแล้วก็นะ และอยู่ห่างๆเขาซะ เขาที่มั่นหมายกับข้าตั้งแต่ยังเด็กก็คงเลิกสนใจนางไปแล้ว ไม่มาหานางบ่อยๆแล้วมาหาข้าแทน ช่างดีเหลือเกินที่ข้าพยายามทำตัวญาติดีกับนางสารพัดวิธีแต่นางไม่เคยสนใจ นางคิดว่านางเป็นใคร เป็นแค่คุณหนูแต่กลับไปโรงยาทุกวัน นางชอบพูดจาใส่ร้ายข้าลับหลังแล้วก็แอบกัดข้าลับหลัง มีเพียงพี่ชายที่แสนดีของข้าที่ถูกนางหลอก และหลงเชื่อว่านางเป็นคนดี ไม่กี่วันก่อนข้าผลักนางล้ม ทันทีนั้นนางก็ตบข้าอย่างแรง นางก็ทำข้าเสียหน้าแบบนี้ข้าจะตัดสินใจให้แล้วรู้รอดไปเลย ว่าใครแน่กว่ากัน ที่พี่เขาไปพบนางก็เพราะว่านางทำการรักษาได้แต่ตอนนี้ข้าก็ทำได้เช่นกัน และนางก็ไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว คราวนี้ก็ไม่มีใครมาแย่งคนรักของข้าไปจากข้าได้อีก
แม่นางถูกจับแล้วล่ะนะ ท่านเปาบุญจิ้นเขาจับคนร้ายเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วแม่นางที่ผิดหวังในความรัก เพราะผู้ชายคนเดียวถึงกับต้องฆ่าเพื่อนอีกคนถึงขนาดนี้ ช่างน่าสลดใจจริงๆ จริงไหม ตกลงท่านมือปราบจันท่านคือจั่นเจาหรือเปล่า ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่จั่นเจา ข้าคือพ่อของจั่นเจา แต่เจ้ารู้ได้ไงอ่ะ ข้ายังไม่ได้มีลูกเลยนะ แต่ข้าตั้งใจว่าถ้าข้ามีลูกข้าจะตั้งชื่อเขาว่าจั่นเจาอ่ะ ที่แท้นี่ก็คือพ่อของมือปราบจั่นเจานั่นเอง แล้วพวกเจ้าล่ะ นี่พวกเจ้าใช่หวังเฉามาฮั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ ข้าเป็นลุงของหวังเฉา
และเจ้าล่ะ เจ้าคือพ่อของหมาฮั่นเหรออย่าบอกนะ เปล่า ข้าเป็นน้าของหมาฮั่นเองอะ โห นี่เป็นญาติกันหมดเลยเหรอเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวยังมีคดีอีกนะ ดูเหมือนคดียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ คดีท้องถิ่นต่อไปมีอะไรเหรอท่านเปา คราวนี้ผู้ต้องหาที่จับได้เป็นผู้ชายนะ ท่านมือปราบ หลักฐานนี้แสดงว่าเตียเหลาสี่ได้สังหารแม่ของตัวเอง ท่านอ่านรายละเอียดแล้วก็ลองไปสอบสวนเขาดูได้เลยนะ ฆ่าแม่ของตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอ คดีใหญ่โตถึงขนาดนี้เดี๋ยวข้าจะไปไต่สวนให้แล้วกัน นี่เจ้า เจ้าใช่ไหมคือคนร้ายที่ต้องสงสัยว่าฆ่ามารดาของตัวเองอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ ฮะ ท่านเตีย ท่านเตียเหล่าสี่
มาใส่ร้ายข้าได้ยังไงอ่ะ ท่านมาหาข้าทำไมข้าก็คนใกล้ตายคนหนึ่งจะตายอยู่แล้วยังจะมาทำอะไรกับข้าเหรอ จะตายอยู่แล้วยังจะมาสอบสวนอะไรกับข้าอีกอ่ะ
ก็เพราะว่าเจ้ากังวลว่าตัวเองจะตายใช่ไหม เจ้าป่วยหนักดูแลแม่ไม่ได้จึงตัดสินใจฆ่าแม่ของตัวเองงั้นเหรอ
ชีวิตข้าจะใกล้หมดเวลาลงแล้วแต่ข้าก็ยังมีน้องๆอยู่ พวกเขาก็จะดูแลแม่แทนข้าได้อะ ข้าจะไปทำเช่นนั้นทำไมล่ะ
แต่น้องๆเจ้าเกลียดความลำบากและไม่ยอมดูแลแม่ของตัวเองเลยนะ ท่านเตียจะแก้ตัวว่ายังไง
เหมือนว่าท่านมือปราบจะพูดเองเออเองไม่เชื่อคำพูดของข้า ถ้าอย่างนั้นจะมาถามข้าทำไมล่ะ จะมาสอบปากคำทำไมก็จับก็จับไปเลยสิ
โอ้ยนี่เจ้าอย่ามาท้าทายข้านะ เดี๋ยวข้าหาหลักฐานมัดตัวเจ้ากันเลย หลักฐานแรกก็คือกากยา กากยาที่ได้มาจากการรักษาแม่ของเตียเหล่าสี่ เมื่อตรวจสอบก็พบว่าเป็นยาพิษชนิดอ่อน หลักฐานชิ้นที่สองผลตรวจ ผลตรวจโรคของเตียเหล่าสี่ว่าเขาน่ะป่วยหนัก และมีชีวิตได้อีกไม่นาน และเวลาไปตรวจก็คือก่อนที่แม่ของเตียเนี่ยจะป่วยเพียงไม่กี่วันเท่านั้น หลักฐานที่ที่สามจดหมาย ที่บอกว่าพี่น้องของเตียเหล่าสี่ส่งมามีใจความเขียนว่าขอโทษที่ไม่สามารถช่วยแม่เอาไว้ได้และขอให้เตียเหล่าสี่ดูแลแม่ดีๆ จากหลักฐานดูเหมือนว่าพี่น้องเขาจะไม่ดูแลแม่กันเลยนะ และผลตรวจก็บอกว่าเขาป่วยหนักจริงๆ อาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน แล้วก็มีกากยาที่ใช้รักษาแม่ แต่ข้าว่าหลักฐานที่ชัดที่สุดที่จะบอกว่าเขาเป็นคนฆาตกรรมได้ก็น่าจะเป็นกากยานะ เพราะกากยานี้มีพิษชนิดอ่อน ใช่หรือเปล่าที่เขาเนี่ยใช้ฆ่าแม่ของตัวเอง ข้าต้องเลือกกากยานี้อย่างแน่นอน นี่ นี่คือกากยาที่เจ้าใช้ฆ่าแม่ของตัวเอง เป็นหลักฐานได้ดีเลย เจ้าจะเถียงว่าอะไรอีกล่ะ เจ้าเป็นคนเตรียมยาพวกนี้ใช่ไหม
เออกากกากยาพวกนี้ข้าเป็นคนเตรียมไว้ให้แม่เองอะแต่ว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ละมั้งมันไม่มีพิษมาก่อนเลยนี่นา
เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนเก็บยาเองแล้วก็ต้มยาเองสินะ แล้วใบสั่งยาพวกนี้เจ้าได้มาจากไหนกันนะหมอบอกว่าเจ้าไม่ได้พาแม่ไปดูอาการและเจ้าสั่งยาเองเนี่ยนะ ยานี้เจ้าได้มาจากที่อื่น ตรวจแล้วว่ายาไม่ใช่ยาบำรุง ไม่ใช่ยารักษา แต่เป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์น่ะ จะออกฤทธิ์อย่างช้าๆ พอเจ้าเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองป่วยหนัก เจ้าเลยไปขอความช่วยเหลือจากน้องๆว่าให้ดูแลแม่แทน แต่ไม่คิดว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่เต็มใจเลี้ยงดูแม่ตัวเองและยังปล่อยให้เจ้าเลี้ยง แม่เจ้าก็อายุมากแล้ว การรักษาก็ยังหมดหวัง เจ้าไม่อยากจะเห็นแม่ตัวเองไม่มีใครดูแลจึงจำใจวางยาพิษแม่ของตัวเองสินะ ข้าเดาถูกไหมล่ะ ต่างคนก็ต่างพูดว่าฟ้ามีตาแต่ตอนนี้ข้าเริ่มเชื่อแล้วว่าชีวิตครอบครัวข้าน่ะมีเพียงแม่ที่เลี้ยงดูพวกข้ามา เพราะว่าพ่อข้าขึ้นสวรรค์ไปตั้งแต่ข้ายังเด็กเลยยังแบเบาะตอนนั้น พอน้องๆข้าแต่งงานกันไปหมด ช่วงแรกก็เคยผลัดกันมาดูแลแม่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลิกทำไม่มีใครดูแลแม่เลยมีแต่ข้าคนเดียว แม่เป็นคนขยันทำงานแล้วก็เลี้ยงดูพวกข้ามาจนเติบโต พอถึงตาพวกเขาเลี้ยงดูแม่บ้างก็อ้างโน่นอ้างนี่กัน พอแม่จากไปแล้วดันมา ขอแบ่งมรดกที่เหลือกับข้า ถ้าหากว่าฟ้ามีตา ทำไมจะไม่จัดการพวกนั่นก่อนที่แม่จะจากไปล่ะ ข้าทำเช่นนี้ก็เพราะว่าพวกพี่น้องของข้านั่นแหละ แม่ข้าอายุเยอะแล้วหากข้าไม่อยู่แล้ว ก็กลัวว่าแม่จะนอนหมดลมอยู่ในบ้านไม่มีใครมาดูดำดูดีท่านน่ะ และข้าก็อายุมากไปที่จะจัดการพวกอกตัญญูที่เนรคุณพวกนี้ให้ลงนรกไปให้หมดซะด้วย ข้าก็เลยต้องฆ่าแม่ไปซะก่อนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันสายไปกว่านี้ จะจับก็จับข้าไปเลยแม่ข้าจากไปแล้วข้าเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงอีกต่อไปแล้วล่ะ เจ้านี่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยยังไงเจ้าเป็นคนร้ายที่ฆ่าแม่ของตัวเองเพื่อตัดภาระทุกอย่างก่อนที่ตัวเองจะจากไป ข้าขอจับเจ้านะท่านเตีย เข้าคุกไปเลย ท่านเปาข้าตัดสินคดีเรียบร้อยแล้ว น่าสลดใจจริงๆคนแก่แล้วสังคมช่วงนี้ก็มีคนชราเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แต่คนที่จะรับผิดชอบความจริงก็ควรเป็นรัฐบาลด้วยสิ ข้าต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกองค์หญิงเตียวเบงยี่ซะแล้วอ่ะ ให้ท่านจักรพรรดิช่วยดูแลเรื่องนี้หน่อย หรือให้ทางการช่วยสนับสนุนดูแลผู้ที่เป็นคนชรากันหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดบ้านเมืองมีคนชราเยอะ แต่ว่าไม่มีสวัสดิการหรือการดูแลที่ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วคนที่ลำบากก็คือทั้งเด็กหนุ่มสาวแล้วก็คนชราเองนั่นแหละ ข้าทำผลงานดีมาก ท่านเปาก็เลยได้ให้เครื่องแบบกับข้ามาใหม่ แล้วมาดูกันต่อนะตอนนี้ ข้าไม่เพียงรับคดีท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังได้รับคดีในเมืองหลวงไคฟงที่เป็นคดีหลักของหลวงอีกด้วย คดีหลวงนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวข้าไปรับคดีจากท่านเปาก่อน ท่านเปาคดีต่อไปเป็นอะไรล่ะ คราวนี้ข้าแต่งเครื่องแบบใหม่มาสอบสวนผู้ต้องหาแล้วนะ คดีต่อไปเป็นคดีหลวง ก็คือ ว้งแจโดนวางยาในหอโคมเขียว ฮุงจีถูกชี้ตัวว่าเป็นผู้ต้องสงสัยสำคัญเพราะว่ามีปากเสียงกับว้งแจบ่อยครั้ง น่าแปลกตรงที่แม่เล้า เด็กรับใช้และนักร้องสาวงามภายในหอนั้นต่างก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เลย จึงไม่มีข้อมูลที่ตัดสินได้ว่าฮุงจีนางเป็นคนผิดอ่ะ หลักฐานที่ได้รับการสืบสวนอยู่นี่หมดแล้ว ยังไงก็รบกวนท่านมือปราบไปสืบสวนความจริงด้วยละกัน ได้ยินว่าเจ้าสืบสวนได้ดีมาก ครั้งนี้คงไม่พลาดอีกนะ แม่นางฮุงจีอยู่ตรงนั้นแล้ว ดูเอกสารเรียบร้อยแล้วก็เริ่มไปไต่สวนได้เลย ได้ส่งมาให้ข้าเลยเดี๋ยวข้าจะไปไต่สวนให้เอง ได้รับคำชมจากท่านเปาแบบนี้ นี่ก็คือแม่นางผู้ต้องหา แม่นางสวยจริงๆ นางเนี่ยเป็นนางคณิกาในหอโคมเขียวสินะ ยังไงข้าจะไปสอบปากคำนางซะหน่อย ถึงแม้ว่านางจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไว้ใจไม่ได้ว่านางจะหลุดพ้นจากคดี ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงซะด้วยนะ คนที่ข้าได้สืบสวนในคราวนี้ นี่ แม่นาง แม้ว่าแม่นางจะทำงานเป็นหญิงคณิกาขายในหอโคมเขียวเนี่ย เจ้าก็มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย ดูไม่น่าจะใช่ผู้กระทำความผิดเลยอะ ทำไมถึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปได้ล่ะ
ทำเรื่องนี้เพื่อปากท้องเท่านั้นที่ข้าเป็นนางคณิกาก็เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ข้าก็เหมือนกับพวกแรงงานที่ขายแรงตัวเองแลกเงิน ส่วนคนสอนหนังสือก็ขายความรู้ของตัวเองแลกเงินเหมือนกัน การแลกเปลี่ยนทุกอย่างยุติธรรม ข้าก็ไม่ได้ต่างจากคนที่ทำอาชีพทั่วไปไม่ใช่เหรอ ข้าก็ใช้ร่างกายหาเงินตามธรรมดาเหมือนกันนี่นา
ข้ารู้ทุกคนก็เท่าเทียมกันในเรื่องนั้น
ถ้างั้นท่านก็ไม่จำเป็นต้องเห็นใจข้าที่เป็นนางคณิกาหรอกนะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวนะสิ เออ ที่แม่นางพูดนะก็มีเหตุผล ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงทำไมเจ้าถึงริษยาเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ทำร้ายนางกันล่ะ
ข้าเนี่ยนะ ท่านมีหลักฐานอย่างนั้นเหรอที่จะมากล่าวหาข้าได้ ข้าก็ทำอาชีพสุจริตเหมือนกับคนทั่วไปแท้ๆเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นแม่นางคนสวยข้าขอทบทวนหลักฐานก่อนแล้วกันนะ หลักฐานที่ข้าได้มามีทั้งหมดสามชิ้น ชิ้นแรกก็คือ ห่อยาน่าสงสัย ห่อยาที่บดพบในกล่องประทินโฉมของฮุงจี อันที่สามคือชุดน้ำชา ง้วงแจนะ ก็บอกว่าเป็นชุดน้ำชาที่ใช้ประดับด้วยอัญมณีที่ดูมีค่ามาก อันที่สามก็คือกล่องยาอันประณีต กล่องยาง้วงแจที่คนรับใช้เก็บไว้มียาบำรุงที่ใช้รักษากล่องเสียงของง้วงแจอยู่ ดูเหมือนว่าที่เป็นชุดน้ำชาที่มีค่าหรือว่ากล่องยาอันประณีตนี่ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับคดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าอย่างนั้นแม้ว่าหลักฐานนี้จะดูได้ยากมากแต่ข้าก็จำเป็นต้องเลือก อันแรกก็คือห่อยาที่น่าสงสัย เพราะว่ามันพบในเครื่องประทินโฉมของแม่นางฮุงจี นี่ข้าพบยาบางอย่างในตลับเครื่องแป้งของเจ้าอ่ะ เจ้าจะยอมรับไหมว่าห่อยาเนี้ยมาจากกล่องประทินโฉมของเจ้าจริงๆอ่ะ มันคืออะไรกันใช่ยาพิษใช่หรือเปล่า
เจ้าค่ะ แต่ว่านี่เป็นของใช้ส่วนตัว จะใช้เครื่องแต่งหน้าทำร้ายคนได้อย่างไรกัน ข้าเป็นนางคณิกาก็ต้องเสริมสวยอยู่แล้ว
แต่ผงยาที่ง้วงแจทานแล้วก็มียาที่ทำลายกล่องเสียงของนางเนี่ย ผสมในห่อนี้ดูแล้วเหมือนจะมาจากแหล่งเดียวกันนะ
นี่มันก็แค่ยาบดลูกสำรองที่หาได้ทั่วไป สรรพคุณคือทานแล้วชุ่มคอแก้ร้อนใน นางง้วงแจคงอยากให้ออกฤทธิ์ไวขึ้น จึงทานมากไปจนร่างกายทรุด ไม่เกี่ยวอะไรกับข้านี่นา
ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้แค้นนางที่เป็นนักร้องในหอโคมเขียวเท่านั้น แต่ว่าเจ้ายังเชี่ยวชาญด้านการปรุงสมุนไพรไม่น้อยเลยนะ
ก็ข้าเคยร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กนะสิ
ข้าได้ยินว่าเด็กรับใช้ของแม่นางวงแจที่เจ้าเคยให้ไปเฝ้าไข้เนี่ย กลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าทำให้แม่นางวงแจได้รับบาดเจ็บ และกำลังถูกสอบสวนอยู่ เจ้ารู้จักกับสาวใช้คนนั้นไหมล่ะ
ข้าข้าไม่รู้ข้าเขาเป็นคนยังไงหรอ ข้าไม่เห็นรู้เลย
ยอมสารภาพผิดซะดีๆเถอะนะ เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขายอมรับผิดทุกข้อหาด้วยตัวเองแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่อาจจะทนที่ง้วนแจทำตัวหยิ่งยโสโอหัง จึงวางยานาง แต่เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเจ้า เพราะเขาสารภาพให้ตัวเองได้รับความผิดซะเอง ถ้าหากเขาถูกตัดสินโทษไป และถูกส่งตัวไปยังถิ่นทุรกันดารทางตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเป็นกำลังเสริมของกองทัพ เขาจะลำบากสาหัสนะ ตกลงว่าเจ้าหรือเขากันแน่ล่ะ ที่ทำร้ายแม่นางง้วงแจ
เออ ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหม
ถ้าหากทำผิดก็ยอมรับผิดอย่างตรงไปตรงมา ไม่เห็นต้องให้คนบริสุทธิ์มารับผิดเป็นแพะรับบาปแทนเจ้าหรอกนะ
เออ ทำไมข้าต้องทำแบบนี้ด้วยก็ได้ ข้าเป็นคนทำเอง ข้าหน่ายใจที่แม่เฒ่าทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ ให้นางวงแจวางอำนาจบาตรใหญ่ในหอคม และคอยกดขี่ข่มเหงคนอื่นๆในหอคมเขียว ข้าน่ะแค่อยากจะสั่งสอนนางนิดๆหน่อยๆ ไม่คิดว่ายาที่ให้ไปจะไปตีกับยาที่นางทานเป็นประจำ ทำให้กล่องเสียงของนางต้องพังถาวร ข้าเกิดกลัวเป็นชั่วขณะ ไม่กล้ายอมรับความผิด ท่านน่ะพูดถูกตรงที่ อย่าให้คนบริสุทธิ์รับผิดแทนทั้งที่ไม่ได้ก่อ ก็ได้ข้ายอมรับผิดแล้ว
แม่นางฮุงจีเสียใจด้วย ข้าต้องจับเจ้า ท่านเปา ข้าจับตัวคนร้ายเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ก็คืออีกคดีของหอคมเขียว ดูเหมือนว่าในเมืองนี่จะมีคดีมากมาย อีกหลายสิบคดีเลยนะที่ข้ายังไม่ได้ทำอ่ะ จะไปสืบสวนหาหลักฐานในที่เกิดเหตุต่างๆ และคดีไขปริศนาคดีเมืองหลวงอีกมาก ที่ข้ายังไม่ได้ทำอะนะ รวมถึงจะมีคดีในราชสำนักด้วย ว่าพวกเจ้าอยากสืบคดีในเกมเนี้ยก็แค่ไปจับกุมทำภารกิจจับกุมกันบ่อยๆนะ หาทีมแล้วก็ไปจับกุมกันก็จะได้ข่าวมา เมื่อได้ข่าวแล้วพวกเจ้าก็จะไปเล่นการสืบคดีแบบที่ข้าเล่นนี้ได้เลยเหมือนกัน ก็ยังมีคดีอีกมาก ถ้าเกิดพวกเจ้าอยากดูข้าสืบคดีในครั้งหน้า ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ